เพื่อนๆค่ะหอมเนยหอมกระเทียมมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยววิกกี้จะเช็คระดับความสุกหมูเราทานสุกเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะเดี๋ยววิกกี้ต้องเช็คความสุกว่าเขาสุกหรือเปล่าเพราะว่าเขามีความหนาของเขาอยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะแต่ว่าหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะห่างหายไปหลายวันนะคะ หลังจากวันขึ้นปีใหม่นะคะวิกกี้ก็มีเดินสายไปไหว้ ผู้ใหญ่นะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะมาเปิดครัวกันด้วยเมนูที่อยากทานแล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะก็คือเราจะทำ pork chop นะคะเป็น ซอสที่เป็นบ้านๆไทยๆนะคะ เป็นซอส จิ้มแจ่วนะคะเพื่อนๆค่ะวิกกี้ว่าทานเข้าคู่กันมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีไส้กรอกด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะคะวิกกี้ไปเปิด YouTube มาดูวิกกี้อยากทานปลาหมึกแห้งทำนะคะ เป็นแบบทรงเครื่องนะคะ เพื่อนๆค่ะมันไม่ได้ยากอะไรก็เลยอยากลองทำดูนะคะ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวัตถุดิบของเรานะคะไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อันนี้เป็น pork chop นะคะวิกกี้เปิดต้นคลิปไปก็คือหมักด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็จะมีฮอทดอกนะคะ เป็นฮอทดอกธรรมดา sausage ธรรมดาบ้านเราแหละค่ะวิกกี้เอาแบบเป็น smoke นะคะ แล้วก็หนังกรอบนะคะ แล้วก็จะทำสลัดทานคู่กันนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะใส่แครนเบอรี่ด้วย ใส่ผักสลัดนะคะ ใส่มะเขือเทศราชินี แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่วิกกี้บอกนะคะว่าจะลองทำปลาหมึกแห้งทรงเครื่องนะคะเดี๋ยวเครื่องปรุงมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันตอนทำเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีพริกจินดาแดงกับกระเทียมแล้วก็ปลาหมึกแห้งนะคะ เดี๋ยววิกกี้จะหั่นเขาเป็นท่อนๆนะคะ แล้วค่อยเอาไปทอดเนาะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ เพื่อนๆค่ะไปดูกันเลย ค่ะเดี๋ยวหมึกแห้งเรานะคะวิกกี้จะเอามาหั่นนะคะวิกกี้ใช้หมึกไข่นะคะ เพื่อนๆค่ะมีอยู่แล้วในตู้นะคะวิกกี้ก็จะหั่นเขาเป็นคำๆนะคะ ไม่ต้องคำใหญ่มากเนอะเพราะว่าเดี๋ยวจะเคี้ยวไม่ออก เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า อาจจะเหนียวนิดนึงนะคะ ด้วยความที่เป็นปลาหมึกแห้งนะคะวิกกี้ก็จะหั่นประมาณนี้ นะคะ มีไข่ด้วย ก็ทำกับข้าวส่งท้ายก่อนที่จะเปิดการ ทำงานในต้นปีแรกของเดือนนะคะ เพื่อนๆกลับกันมาหรือยังเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะกลับบ้านกัน มีความสุขกันทั่วหน้าเนาะจะได้มีแรงกลับมาทำงานนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเนาะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้เลย นี่ค่ะ วิกกี้จะหั่นเตรียมเอาไว้ก่อนนะคะกำลังนึกอยู่เนี่ยว่าจะทำอะไรก่อนดี ระหว่างสเต็ก กับปลาหมึกแห้งเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยววิกกี้ทำสเต็กก่อนแล้วกันเนาะเรามา grill เนื้อกันก่อนดีกว่าเนื้อหมูวิกกี้วันนี้ใช้เนยนะคะใช้เนย ลองดูก่อน ประมาณนี้ ประมาณนี้ กระทะวิกกี้ซื้อมาผิดเตาวิกกี้เป็นเตาไฟฟ้าใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้ววิกกี้ซื้อเตา grill เนื้อมาผิดมันใช้กับไฟฟ้าไม่ได้เสียดายเสียดาย เซ็งเลย นี่ค่ะหมักไว้แล้วนะคะ เอาลงไปเลย ได้2ชิ้นไหมอ่ะ จะได้ไหมอ่ะ เอ๊ะแถวบ้านวิกกี้ใครจุดพลุเนาะ แล้วก็วิกกี้จะใส่กระเทียมลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีกลิ่นหอมแล้วก็จะ grill เขาด้วยไฟกลางนะคะเพื่อนๆค่ะค่อยๆ grill เข้าไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อนๆค่ะหอมเนยหอมกระเทียมมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยววิกกี้จะเช็คระดับความสุกหมูเราทานสุกเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะเดี๋ยววิกกี้ต้องเช็คความสุกว่าเขาสุกหรือเปล่าเพราะว่าเขามีความหนาของเขาอยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะแต่ว่าหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยววิกกี้ขอตัวทำน้ำจิ้มแจ่วก่อนนะคะ อันนี้น้ำตาลนะคะ ไม่ใช่ผงชูรสนะ วิกกี้ทำกับข้าวเองไม่ค่อยได้ใส่ผงชูรสนะคะ เน้นเครื่องปรุงปกติคีโตอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าวิกกี้ถือว่าวิกกี้ทานข้างนอกมาแล้วก็คือ เราได้น้ำตาลมาเยอะได้ผงชูรสมาเยอะแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลน้ำปลา น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยววิกกี้จะขอใส่มะนาวสักครึ่งลูกนะคะ เพื่อนๆค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ แล้วก็หมักน้ำมะนาวหน่อย เพราะวิกกี้ชอบความเปรี้ยวแล้วก็กลิ่นหอมของเปลือกมะนาวนะคะ เพื่อนๆค่ะ ชิมรสนะคะ ชิมรสค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ วิกกี้ใส่ข้าวคั่วเลยนะคะ ข้าวคั่วพริกป่นหอมแดง และต้นหอมผักชีค่ะ เท่านี้เป็นอันว่าเสร็จค่ะเพื่อนๆค่ะ รสชาติของวิกกี้จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ จะมีความหอมของมะนาวและความเปรี้ยวของมะนาวเล็กน้อย แต่ว่ามีความเปรี้ยวนัวของมะขามเปียกค่ะเพื่อนๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ pork chop ของเราก็ใกล้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมาก อร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทำปลาหมึกทรงเครื่องกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกวิกกี้ตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาปลาหมึกลงไปทอดนะคะ เราจะทอดปลาหมึกให้หอมเลยเนาะ แล้วก็ออกกรอบๆนิดนึงอะค่ะ วิกกี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้ปลาหมึกของวิกกี้ที่มันมีไข่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะกรอบหรือเปล่า แต่วิกกี้จะพยายามทอดให้สุกและออกกรอบนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้กรอบแบบเคี้ยวกรวบกรวบอะไรอย่างนั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราทอดเขานิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำน้ำซอสกันค่ะ ดูซิว่าจะได้ผลหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆเนาะ ทอดมือก่อนเลยค่ะ มาค่ะ มาทำน้ำราดกันเลยค่ะ น้ำซอสนะคะ ที่ใส่น้ำมันไปนิดนึง กลิ่นปลาหมึกนี่แบบ หอมมาก วิกกี้ทอดปลาหมึกประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โอ้ย วิกกี้จะใส่ พริกจินดากับกระเทียมที่ตำไปแล้วนะคะผัดนะคะ ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงแต่ก็ต้องลองค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้องลองทำดูถ้าทำเองแล้วอร่อยก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อหมึก ที่เคลือบทานนะคะ ค่ะพริกหอมแล้วนะคะ วิกกี้จะใส่ น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ ใส่ไปอีกนิดนึง คราวนี้ <coughs> เป็นเกลือค่ะเป็นเกลือ ใส่เกลือไปหน่อย วิกกี้จะปรุงเขาออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็ชิมเขานะคะแต่ก่อนที่จะชิมเนี่ย วิกกี้จะใส่น้ำมะนาว <coughs> ลงไปหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ที่จริงเขาต้องใส่น้ำส้มปี๊ดนะคะเพื่อนๆแต่วิกกี้ ไม่มีส้มปี๊ดนะคะวิกกี้ก็เลย ใส่มะนาวลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมรสเขานะคะ โอเคค่ะรสชาติได้แล้วนะคะเผ็ดเค็มหวานนะคะแล้วเราก็ใส่หมึก ลงไปเคลือบค่อยๆผัดเขานะคะผัดให้น้ำซอสซึมเข้าไปในหมึกนะคะแล้วก็ให้เขาเคลือบจนหมึกเงาแล้วก็แห้งนะคะ ค่ะวิกกี้ลดไฟนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ได้ใช้ไฟแรงเนาะขั้นตอนนี้นะคะ หมึกเขาจะมีความเค็มเล็กน้อยนะคะวิกกี้ก็เลยไม่ได้ปรุงเผ็ดนะคะเพื่อนๆปรุงเค็มนิดนึงไม่ได้ปรุงเค็มนะคะพูดผิด เรียบร้อยค่ะวิกกี้จะตักเลยนะคะ ก็คล้ายๆหมึกสามรสของเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำง่ายๆทำเองเนาะ ชุบ เรียบร้อยค่ะหมึกสามรสค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยววิกกี้ขออนุญาตจัดจานตัว pork chop ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ชุบ วิกกี้ไม่มีผักแหนมนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ว่ามีแค่ผักสลัดอย่างเดียวนะคะตัวนี้วิกกี้จัดจานเสร็จแล้ว ตัว pork chop ของเรานะคะก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมี sausage ให้1อันส่วนตัวนี้ เป็นสลัดนะคะก็จะมีแตงกวาผักสลัดนะคะแล้วก็มะเขือเทศนะคะวิกกี้ใส่แคนเบอรี่ไปด้วยนะคะ มันจะมีความเปรี้ยวเล็กๆอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็น้ำสลัดของวิกกี้ก็จะเป็นน้ำสลัดซอสศรีราชานะคะ มันจะได้ไม่เลี่ยนจนเกินไปเนาะ แล้วก็น้ำสลัดธรรมดานะคะ โอ้ยแม่ร่วง เดี๋ยววิกกี้ก็จะใช้2น้ำสลัดเลย โอเค สลัดของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะเย็นๆเลยค่ะสลัดของเรานะคะหาอะไรอร่อยๆมาทานด้วยกันนะคะ อันนี้ หมึกทรงเครื่องค่ะเพื่อนๆค่ะเปรี้ยวเค็มหวานอร่อยมากค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะกับข้าวของวิกกี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ทำง่ายๆนะคะเป็นอะไรที่ง่ายๆแล้วก็ทานง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ pork chop ค่ะน้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะเพื่อนๆค่ะน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีสลัดเย็นของเรานะคะมีผักอะไรก็ใส่นะคะชอบผักอะไรก็ใส่นะคะ น้ำสลัดชอบอันไหนก็ใส่แล้วก็มีปลาหมึกทรงเครื่องค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำทานกันได้เลยนะคะง่ายๆมากเลยค่ะ วันหยุดสุดท้ายแล้วนะคะได้อะไรทานกันคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะกับข้าวของวิกกี้วันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้วิกกี้จะมาแจ้งเพื่อนๆนะคะว่าเป้าหมายของปี 2569 นี้นะคะวิกกี้จะทำ IF ในการทำอาหารนะคะแล้วก็จะทำอาหารที่มีประโยชน์ให้เพื่อนๆดูมากที่สุดนะคะแล้วก็วิกกี้ตั้งใจว่าจะทานอาหารมื้อแรกคือมื้อเช้าของวิกกี้นะคะคือไม่เกินเที่ยงแล้วก็หยุดทานอาหารมื้อสุดท้ายก็คือ 6 โมงเย็นไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่จะตั้งใจทำนะคะเพื่อนๆค่ะเริ่มศักราชใหม่ก็ต้องทำตัวเองเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะเพื่อรักษาสุขภาพของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะวิกกี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้วิกกี้ด้วยนะคะวิกกี้ต้องขอให้เพื่อนๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะปีใหม่ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะคิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ ปีใหม่นี้วิกกี้ก็ให้พรเพื่อนเพื่อนๆได้เท่านี้นะคะ เพื่อนๆค่ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับคลิปนี้วิกกี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะ หาอะไรอร่อยๆมาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ สลัดของวิกกี้นะคะ มีผักอะไรก็ใส่ชอบผักอะไรก็ใส่นะคะ อันนี้ pork chop ค่ะน้ำจิ้มแจ่วค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ปลาหมึกทรงเครื่องของเรานะคะทำง่ายๆ แต่อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ หาอะไรอร่อยๆมาทานด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ